จริงด้วยหากว่าเธอเอาดาบแทงไปที่สมองของเทพจอมปลอมนี้ ซึ่งมันจะเปราะบางมาก และเธอจะต้องฆ่ามันได้อย่างแน่นอน นี่สิ่งที่ข้าได้พูดไปก่อนหน้านี้น่ะ หือ พูดอะไรงั้นหรือ ไม่มีอะไรหรอก ถือว่าข้าไม่ได้พูดแล้วกันเมื่อกี้ เหอะไรกัน พูดมาครึ่งทางแล้วกลับไม่พูดต่อ ในภายภาคหน้าเธออาจจะไม่มีสามีกับเขาได้นะ ฮึไม่จำเป็น แล้วทำไมคะแนนมันถึงไม่ขึ้นเลยล่ะ หืมหรือว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งทีมจะสามารถสังหารได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นงั้นหรือ ดูเหมือนว่าผู้ที่ตั้งกฎนี้ขึ้นมาเขาจะคิดไว้ล่วงหน้าแล้วสินะ ในตอนนี้เหล่าพวกปีศาจก็ได้หายไปกันทั้งหมดแล้ว และเทพจอมปลอมก็ไม่สามารถทำคะแนนให้พวกเราได้อีก ดังนั้นแล้วมันไม่มีทางเลยที่จะสามารถสะสมได้ถึง200คะแนน บ้าเอ้ย มันช่างน่าปวดหัวจริงๆ เว้นแต่ว่า เอ๊ะ ท่าทางแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไรกัน ข้าเดาว่าเขาคงอยากจะฆ่าพวกเราทั้งหมดแล้วสินะ และในการทดสอบความสามารถพวกเราทั้งหมดได้หัวเราะเยาะเขาว่าเขานั้นเป็นคนมาจากบ้านนอกจากทวีปคิวชู มันจบแล้ว นี่พี่เฉินตัวข้านั้นมี8คะแนนอยู่ในตอนนี้ข้าสามารถให้ท่านได้นะ ส่วนข้านั้นมี12คะแนนอยากได้ท่านก็เอาไปได้เลยตราบใดที่ท่านไม่ทำอะไรพวกเรา นี่พวกเขาทั้งสองคนบ้าไปแล้วอย่างนั้นเหรอ หากว่าได้โอนคะแนนทั้งหมดไปให้ผู้อื่นตามกฎแล้ว พวกเขาจะไม่ได้สามารถเข้าร่วมการแข่งขันในรอบถัดไปได้ นี่แล้วมันจะสำคัญอย่างไรล่ะ หากว่าพวกเราไม่ได้เฉินฉางอันช่วยชีวิตไว้ แล้วเจ้ายอมสู้มาอย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อที่จะรักษาคะแนนเหล่านี้ แต่เจ้ากลับจะมอบให้เขาง่ายๆจริงๆอย่างนั้นหรือ แกน่ะหยุดพูดได้แล้ว ไม่เห็นหรือว่าสีหน้าของเขานั้นเหมือนกำลังว่าเขาจะสามารถกินใครได้เลย พวกคนเหล่านี้ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเฉินฉางอันได้ช่วยชีวิตของพวกเขาไว้ เขาก็คงไม่รอดนับประสาอะไรกับการแบ่งคะแนนให้ พี่ชายเฉินท่านอย่าไปฟังพวกมันพูดมากเลย ข้าแนะนำว่าให้สังหารพวกมันทิ้งซะ อันที่จริงแล้วหากว่าข้าต้องการสังหารพวกเจ้าทุกคน ข้าใช้เพียงแค่นิ้วเดียวมันก็พอแล้ว แต่ข้านั้นจะไม่สังหารพวกเจ้า เพราะว่าตัวข้านั้นไม่เหมือนกับคนบางคน และตัวข้าเฉินฉางอันจะไม่ขอของใครมาฟรีๆหรอกนะ เดี๋ยวข้าจะหาอะไรมาแลกเปลี่ยน เอ๊ะ นี่มัน เอาละข้าจะขอพวกเจ้าคนละ5คะแนนสำหรับแลกกับการสังหารเจ้านี่ เมื่อสักครู่นี้มันคือทักษะเวทมนต์อะไรกัน นี่เทพจอมปลอมฟื้นคืนชีพแล้วงั้นหรือ ทั้งเวลาและสถานที่มันได้คืนกลับมา และการย้อนเวลาและสถานที่ก่อนหน้านั้นที่ได้ช่วยชีวิตเราไว้ อีกทั้งผู้คุมการแข่งขันยังได้บอกว่าแหล่งที่มาของพลังการย้อนเวลาและสถานที่นั้นได้อยู่ในเขาวงกตและอันที่จริงแล้วเขาเป็นคนทำสินะ ในตอนนี้ตัวเราได้เข้าใจแล้วว่าทำไม เฮ้เมื่อกี้เธอก็ได้ลองสังหารมันไปแล้วนี่ เธอยังจะทำมันอีกอย่างนั้นหรอ ไม่ทำมันแล้ว เช่นนั้นแล้วข้าจะเป็นคนทำมันเอง นี่มันถือว่าเป็นการโชคดีมาก การที่จะได้สังหารเทพจอมปลอมนั้น มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนในอนาคตของเรา พี่เฉิน พวกเราทั้งสองก็ขอด้วย <laughs> ดีมาก และหลังจากนั้นได้ไม่นาน โอ้200 แต้มในที่สุดก็พอแล้วสินะ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย มันคือการต่อสู้อะไรกัน ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย แกรีบสังหารหน่อยสิว่าคนข้างหลังยังรอคิวแกอยู่นะเว้ย ตัวข้าไม่เคยคิดฝันมาก่อนเลยว่าวันหนึ่งจะสามารถฆ่าเทพจอมปลอมได้ ยังไงซะในตอนนี้พวกเราก็ต้องขอบคุณพี่เฉินล่ะนะ เฉินช้างอันทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้ล่ะ หือทำอะไรงั้นหรือ ข้าก็หมายถึงว่าเจ้าปล่อยให้พวกเขา ทำเช่นนี้และมันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะสามารถก้าวหน้าไปมากกว่านี้ได้ เจ้าขาดคุณสมบัติ นักสังหารเทพเอ๋ย จากนี้ไปเจ้าควรจะกังวลว่าชีวิตสุนัขของเจ้านั้นจะสามารถรอดได้หรือไม่ นี่มันหมายความว่าอย่างไรกัน เหล่าทวยเทพได้ตัดสินแล้วว่าตัวเจ้านั้นได้ขาดคุณสมบัติในการแข่งขัน หากว่าตัวเจ้านั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าแห่งกาลเวลาและอวกาศท่านเขียนหวังเฉิน พวกเรานั้นคงจะสังหารเจ้าไปนานแล้ว และในตอนนี้ข้าจะให้สองทางเลือกแก่เจ้า อย่างแรกเจ้านั้นจะต้องเข้าไปยังประตู teleport นี้ และตัวเจ้านั้นจะถูกส่งไปยังพระราชวังเสินถึงเพื่อสอบปากคำโดยเหล่าทวยเทพ อย่างที่สองตัวเจ้าจะต้องเผชิญหน้ากับเทพจิวหยางที่กำลังมาเพื่อที่จะสังหารเจ้า และตัวเจ้านั้นอย่าได้คิดที่จะหลบหนีหรือซ่อนตัว เพราะว่าพวกเราในโลกนี้ไม่มีวันที่จะปกป้องผู้สังหารเทพเช่นเจ้า เจ้านี่สินะคือผู้กำหนดกฎเกณฑ์ทั้งหมด และแถมมันยังสามารถเปลี่ยนกฎเกณฑ์ทั้งหมดได้ ตัวมันสามารถตัดสินอนาคตของผู้คนและตัดสินชะตากรรมของผู้คนอื่นๆ โดยที่ไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆเลยก็ได้ การที่ตัวเขาได้ใช้พลังความแข็งแกร่งในการย้อนเวลาและสถานที่นั้น ซึ่งมันก็ยากมากจากการที่จะหลบซ่อนจากการตรวจจับของเหล่าทวยเทพได้ นักสังหารเทพคืออะไรกัน ว่ากันว่าหลังจากผ่านยุคสมัยมามากมายในโลกหลายพันใบ บางคนนั้นโชคดีได้รับโชคจากสวรรค์และได้ทะลุขีดจำกัดของมนุษย์ จึงสามารถไปถึงอาณาจักรของเทพได้ และการมีอยู่ของเหล่านักสังหารเทพนั้นมันคือความหวังของเหล่ามวลมนุษย์ แต่กลับกันมันดันเป็นภัยคุกคามต่อเหล่าเทพเจ้า และเมื่อนักสังหารเทพได้ปรากฏตัวขึ้น เหล่าพระเจ้าทั้งหลายจะปรากฏตัวขึ้นเพื่อที่จะตามไล่ล่าถอนรากถอนโคนและทำลายไม่ให้เหลือสิ้นซากในทันที ว่ากันว่าจักรพรรดิจิวหยางเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะสามารถทำลายดวงดาวที่พวกเราอยู่ได้อย่างง่ายดาย พี่ชายเฉิน ข้าเลยอยากจะขอให้ท่านเลือกเส้นทางแรกเสียจริง เพราะว่าท่านยังอาจจะมีโอกาสรอดชีวิตก็เป็นได้ เอาละเฉินฉางอัน เจ้าจะเลือกเส้นทางใด ตัดมาทางอีกด้านหนึ่งณพื้นที่ราบไร้ลม ไม่มีสถานที่ที่ใดเลยที่จะสามารถดีเท่าที่แห่งนี้ ที่แห่งนี้นั้นมันดีที่สุด เอ๊ะ อะไรกัน <coughs> บ้าเอ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฝุ่นเต็มไปหมดเลย อากาศหายใจมัน พระเจ้าผู้ปกครองดินแดนทางใต้จักรพรรดิจิวหยาง พี่ชาย ท่านช่วยดับเปลวเพลิงของท่านหน่อยจะได้หรือไม่ เพราะว่าเปลวเพลิงของท่านนั้นมันทำให้อากาศโดยรอบนั้นมันเบาบาง ถึงแม้ว่าเปลวเพลิงของท่านจะแผดเผาข้าแต่มันก็ไม่เป็นไร แต่เหล่าดอกไม้และสัตว์ตัวเล็กๆในบริเวณนี้มันจะได้รับผลกระทบเอาได้ อย่างนี้นี่เองข้าพอจะเข้าใจแล้ว เจ้าก็คือพระเจ้าสินะ ไอ้พวกพระเจ้าเฮงซวย จะมาก็มา